สวัสดีวันความหวังของชาวไทยนะครับ วันนี้วันที่ สอง พฤษภาคมนะครับ ก็เป็นวันความหวังของชาวไทยนะครับ
Okay.
เวลา สิบหกนาฬิกาก็จะทราบกันแล้วนะครับ ว่าใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทยในวันนี้นะครับมาก่อนอื่นเลยก็ขอยินดีต้อนรับนะครับ
Okay.
เข้าสู่ช่องเฮียอวยนะครับ ก็กลับมาพบกับเฮียได้ทุกวันใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กด
Okay.
Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกดกระดิ่งติดตามกดแชร์ออกไปเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ ในวันนี้เรามาสรุปผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับจิ้งจอกสยามของเรานะครับ ก็ทำได้เพียงแค่เสมอนะครับ กับทางด้านเอเวอร์ตันไป สอง ประตูต่อสองนะครับ โดยเจมส์แมดิสันนะครับบอดโทษนะครับพลาดลูกโทษไปนะครับ
Okay.
ยิงลูกโทษไม่เข้านะครับ ไม่รู้ว่าไปเลียนแบบโมฮัมเหม็ดซาร่าในเมื่อวานนี้หรือเปล่านะฮะที่ยิงเข้าไปกลางประตูนะครับ ประตูไม่ขยับเลยสุดท้ายยิงไม่เข้านะครับ ก็ทำให้จบเกมนะครับ เสมอกันไป สอง ประตูต่อสองนะครับ เอเวอร์ตันนะครับออกนำไปก่อนนะครับ จากจุดโทษของโดมินิกไคเวิร์ตเลวินนะครับ แล้วก็เลสเตอร์มาตีเสมอได้จากโซยุนซูนะครับ แล้วก็มายิงออกนำเป็น สองหนึ่ง จากเจมี่วาร์ดี้นะครับ แล้วก็พลาดจุดโทษนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกนะครับจากเจมส์แมดิสัน ส่วนทางด้านเอเวอร์ตันก็มาตีเสมอเป็น สอง ประตูต่อสอง จากอีโวบี้นะครับ จบเกมก็เสมอกันไป สอง ประตูต่อสอง นะครับวันนี้ก็เศร้ากันไป ส่วนมายอร์กานะครับกับบิลเบาก็เสมอกันไปนะครับ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ น่าเสียดายเหลือเกินนะครับ ส่วนเซบีย่านะครับน่าจะห่วงฟุตบอลยูโรปาลีกมากกว่านะครับ ก็พลาดท่านะครับแพ้ให้กับกิโลนาไปถึง ศูนย์ ประตูต่อสองนะครับ ก็เศร้าไปอีกหนึ่งวัน ไม่เป็นไร ก็กราบขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เฮียก็มีฟุตบอลมาให้น่าสนใจอีก สาม คู่เช่นเดิมนะครับเริ่มจากคู่แรกนะครับ
Okay.
ก็เป็นฟุตบอลลาลีก้าสเปนนะครับ ไล่ตามเวลาไปเลยแล้วกันนะฮะ คู่แรกนะครับก็จะเป็นบาร์เซโลนานะครับ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงน่าจะแบเบอร์ในการคว้าแชมป์แล้วมั้งครับนะ เพราะว่าตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงเนี่ยมีอยู่ถึง เจ็ดสิบเก้า แต้มนะครับ ทิ้งห่างเรอัลมาดริดนะครับ อันดับสองอยู่ถึงเอ่อสิบเอ็ด แต้มนะครับ เพราะฉะนั้นสบายๆนะครับ วันนี้ได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของโอซาซูน่านะครับ แล้วก็สถิติในการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ สิบ นัดหลังสุดนะครับ บาร์เซโลนาชนะไปถึง เจ็ด นัดนะครับ แล้วก็โอซาซูน่าชนะ หนึ่ง นัดนะครับ แล้วก็เสมอกันไป สอง นัด ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดของทางด้านบาร์เซโลนานะครับ ชนะ หก นะครับ เสมอ สอง และแพ้ สอง นะครับ ส่วนการเป็นทีมเจ้าบ้านนะครับ เล่นในบ้านเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนโอซาซูน่านะครับ นัดล่าสุดนี้เพิ่งเปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลโซซิดัดไป ศูนย์ ประตูต่อสอง นะครับส่วนแล้วก็ผลงาน สิบ นัดหลังสุดนี่ชนะ สาม นะครับ เสมอ สอง และแพ้ ห้า นะครับ อยู่ในอันดับ เก้า นะฮะ อาจจะมีลุ้นเล็กๆในการไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็แต่ว่าวันนี้ต้องมาเจอกับทางด้านบาร์เซโลนานะครับ ซึ่งสถานการณ์ของทีมบาร์เซโลนาก็ยังขาดแค่ อุสมันเดมเบเล่นะครับแล้วก็เซจิโรเบโตนะครับกองหลังก็อย่างคริสเตนเซนนะครับก็ไม่น่าจะได้ลงนะครับส่วนทางด้านของโอซาซูน่าก็ยังอยู่กันครบนะครับส่วนความน่าจะเป็นของเกมนะครับก็น่าจะเป็นบาร์เซโลนาแล้วนะครับที่ลำเลียงเกมรุกเข้าใส่แน่นอนนะครับแล้วก็แนวรุกก็อันตรายอยู่แล้วด้วยนะครับนะแล้วก็เคยพบกันมาเนี่ยจากนัดล่าสุดนะครับบาร์เซโลนาแม้จะโดนไล่ออกไปถึงสองคนใบแดงไปสองคนเนี่ยก็ยังเอาชนะโอซาซูน่าได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กลับมาเตะในบ้านบาร์เซโลนานะครับเฮียก็ขอเชียร์บาร์เซโลนาแม้ว่าจะมีแฮนดิแคปค่อนข้างสูงยังไงน่าจะยิงเยอะแหละนะครับคู่นี้เฮียเชียร์ไปที่บาร์เซโลนานะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่นี้จะเตะในเวลาตีสองนะครับระหว่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลพบกับเชลซีนะครับนะคู่นี้ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ยอมกันไม่ได้แน่นอนนะฮะสถิติในการพบกันนะครับสิบนัดหลังสุดนี่นะครับอาร์เซนอลชนะไปได้หกนะครับแล้วก็เชลซีชนะไปสามและเสมอกันหนึ่งนะครับนัดนี้นะครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับพลาดไม่ได้แล้วนะครับถ้าพลาดนี่โอกาสคว้าแชมป์ลิบหลี่แน่นอนครับน่าจะหมดหวังเฮียให้ใช้คำนี้เลยนะครับถ้าชนะเนี่ยก็ยังมีลุ้นมีหวังอยู่นะครับแต่ถ้าแพ้หรือเสมอจบข่าวนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรอดูว่าอาร์เตต้าจะงัดกลยุทธ์ไหนเข้ามาต่อสู้กับเชลซีที่ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยดีเลยนะครับณช่วงนี้เอามาดูสถิติของเจ้าบ้านอาร์เซนอลกันเลยโอ้โหช่วงนี้นะครับไม่ชนะใครติดต่อมาแล้วนะครับสี่นัดนะครับแล้วนัดล่าสุดก็เพิ่งไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถล่มมาสี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะฮะสิบนัดหลังสุดนี่ชนะแค่สี่นะครับแล้วเสมอไปห้าและแพ้หนึ่งนะครับส่วนการเล่นในบ้านนะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะสามและเสมอสองนะครับยังไม่แพ้ใครนะฮะส่วนทางด้านเชลซีทีมเยือนนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อว่าฤดูกาลนี้เชลซีจะย่ำแย่ได้ขนาดนี้นะครับสิบนัดหลังสุดนี้ชนะแค่สองนัดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงหกนัดและเสมอแค่สองนัดนะครับส่วนการเป็นทีมเยือนนะครับห้านัดหลังสุดนี้ชนะนัดเดียวเองนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมาเจอกับทางด้านทีมที่ต้องการคว้าแชมป์อย่างสูงนะครับแล้วก็ทางด้านความพร้อมนะครับของนักเตะนะครับข่าวร้ายของอาร์เซนอลนะครับต้องขาดวิลเลียมซาลิบานะครับไปจนจบฤดูกาลนี้แน่นอนแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่นะครับแล้วก็โทมิยาสุแต่ตัวอื่นๆก็ยังอยู่กันพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเชซุสนะครับกาเบรียลอ่ามาติเนลลี่นะครับบูยาโกซาก้านะครับนะหรือแม่ก็มีตัวอีกคนนึงอย่างแอนดอสทอสซานะครับนะตรงกลางก็ยังอยู่กันครบนะครับกรานิชาก้าโทมัสบาเตแล้วก็มาตินโอเดนกากองหลังก็คงจะใช้ล็อบโฮดิ้งนะครับกาเบียลนะครับแล้วก็เบนไวท์แล้วก็ซินเชนโก้นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนก็คงขาดอาร์มันโดโมยาอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีข่าวว่ารู้สึกว่าไคฮาวเวิร์ดนะครับต้องรอทดสอบความฟิตนะครับรวมถึง
Okay.
คูลิบาลีด้วยนะครับในในตำแหน่งกองหลังนะฮะส่วนเมสันเมาส์กับมาร์คคูกูเรย่าลีเจมนะครับน่าจะไม่ได้ลงนะครับไม่น่าจะได้เป็นตัวจริงนะฮะเจ็บนะครับแล้วความน่าจะเป็นนะครับอาร์เซนอลน่าจะลำเลียงเกมลุกเข้าใส่ทางด้านฝั่งทีมเยือนแน่นอนนะครับเพราะต้องการสามแต้มเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นนัดนี้แค่ชนะก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอลยังไงก็คงต้องเชียร์อาร์เซนอลนะครับเพื่อให้ลุ้นไปชิงแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้คู่นี้เฮียขอเชียร์ไปที่อาร์เซนอลนะครับแล้วคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สามนะครับเตะในเวลาตีสามนะครับระหว่างเรอัลโซซิดัดพบกับเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้นะครับเรอัลโซซิดัดอันดับสี่ส่วนเรอัลมาดริดนั้นอันดับสองนะครับแต่ทางด้านเรอัลโซซิดัดเนี่ยต้องทำแต้มนะครับเพื่อยึดอันดับที่สี่ไว้ไปให้ได้นะครับเพื่อจะได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าด้วยนะฮะนะส่วนสถิติในการพบกันนะครับสิบนัดหลังสุดนี่โซซิดัดนะครับชนะไปสามนะครับแล้วก็มาดริดชนะสี่และเสมอกันสามนัดนะครับส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับชนะไปสี่นะครับเสมอสามและแพ้สามส่วนผลงานการเป็นเจ้าบ้านนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในห้านัดหลังสุดนี่ชนะไปสามนะครับและเสมอสองนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับสิบนัดหลังสุดชนะไปถึงเจ็ดนะครับแล้วก็แพ้สามนะครับส่วนการเป็นทีมเยือนนะครับต้องบอกว่าครึ่งครึ่งเลยนะครับห้านัดหลังสุดนี้ชนะไปสามและแพ้สองนะครับโอเคทางด้านความพร้อมนะครับ
Okay. Okay. Okay.
ผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมอยู่นะครับของเรอัลโซซิดัดส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดก็ยังคงเป็นนักเตะเดิมๆนะครับอย่างอาราบ้านะครับแล้วก็ฟาลองมองดี้พวกนี้นะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับอ่าทางด้านเรอัลโซซิดัดนะครับต้องการอันดับสี่นะครับส่วนเรอัลมาดริดนะครับต้องนัดต่อไปเนี่ยในวันที่เจ็ดนะครับต้องไปทำศึกอ่าสเปนิชคัพนะครับรอบอ่ารอบรองชนะเลิศกับโอซาซูน่านะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยวันที่สิบเลยเนี่ยพักแค่ไม่กี่วันนะครับต้องไปทำศึกหนักนะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะฉะนั้นความน่าเป็นห่วงแล้วก็มีเกมสำคัญแล้วก็แต้มก็ขาดไปแล้วด้วยเฮียมองว่าคู่นี้โอกาสเสมอกันมีสูงนะครับเฮียจึงขอเชียร์ไปที่ทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลโซซิดัดนะครับโอเคแล้วก็ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็อย่าลืมลุ้นเลขลุ้นเลขดังเลขที่ต้องอยู่ในใจนะครับใครที่หวังก็ขอให้ทุกคนได้สมหวังนะครับนะฮะสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกกันในเวลานั้นนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับนะแล้วก็ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกดกระดิ่งติดตามกดแชร์ออกไปเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับแล้ววันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับวันนี้เฮียขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
Okay.